คันนี้ผมต้องขายตามสภาพนี้เลขไมล์ไม่ตรงนะครับใครซื้อคันนี้ต่อผมถือว่ามาช่วยพี่ๆเขาแล้วกันเนาะ
ช่วย
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นเจ้าของรถคือพี่คนไหนครับ
พี่คนนู้นเป็นเจ้าของอันนี้เป็นพี่สาวเจ้าของรถค่ะคือน้องชายป่วยอ่ะ
อ๋อโอเค
เจ้าของรถคนจ่ายก็คือน้องชายแต่เราเป็นคนออกให้เขา
เข้าใจละ แล้วทำไมถึงขายอะครับ
แฟนเขาทำงานคนเดียวอะค่ะคือมันไปต่อไม่ได้เราก็อยากได้เงินไปช่วยรักษาน้องด้วยอย่างเงี้ย
เขาป่วยเป็นอะไรครับพี่
เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ
โอ้แล้วตอนนี้ยังทำงานได้ไหมครับหรือว่า
ไม่ค่ะนอนอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนแล้วค่ะ
นอนอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนเลย
ค่ะ
จริงๆอ่ะรถมันซื้อไม่ได้คือรถมันต้องสงสัยครับพี่คือเลขไมล์คันนี้น้อยมากเลขไมล์ตอนนี้มันแค่ 85,000 แต่ว่าพอผมดูพวงมาลัยเนี่ยมันเงาผิดปกติปกติมันต้องสภาพดีกว่านี้เบาะเนี่ยมีการเปลี่ยนมา
ตอนที่ไปซื้อ
มันขึ้นอยู่ที่70,000
เป็น 72,000
70,000 เองอ๋อปี64 3-4 ปีแล้วจากผลศูนย์เช็คกันมานะครับพี่ก็ข้อมูลมันไม่ตรงมันเข้าสู่ตั้งปี2018อย่างที่เราเห็นมัน 95,000 แล้วแต่ตอนพี่ซื้อมัน 70,000 กว่า
ครับ
เนาะก็คือมันถูกถอยมาซึ่งผมเรียนปกติว่าผมไม่ซื้อแนวนี้เลยคือผมเรียนอย่างนี้รถถ้าไม่กอไมล์เนี่ยก็ซื้ออยู่แถวแถว200,000บวกลบอยู่แถวนี้นะครับไม่ข้ามแต่พอรถแบบนี้ทำสีมาบ้างอันนี้ผมไม่เท่าไหร่หลักมันไปกอไมล์ไม่แน่ใจว่าเช็คแล้วยังครับว่ายังติดไฟแนนซ์อยู่เท่าไหร่ครับเคสเนี่ย
ค่ะ
เช็คเมื่อวานแล้วครับ
เช็คมาแล้วค่ะ
ยอดก็จะเหลือประมาณ194,000นิด4,000นี้ประมาณนี้ครับ
ตัวเลขที่ผมว่าเป็นไปได้ก็คืออันนี้ผมช่วยเพราะผมคันนี้ผมต้องขายตามสภาพนี้เลขไมล์ไม่ตรงนะครับใครซื้อคันนี้ต่อผมถือว่ามาช่วยพี่ๆเขาแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าพี่วิ่งต่อเนี่ยมันลำบากแล้วยิ่งถ้าพ่อค้าเห็นกอไมล์เนี่ยคือไม่เอาหรือถ้าคนเอาอะมันก็ราคามันต้อง
ถึงผมจะไปเต็นท์อื่นก็เช็คเหมือนเดิมครับก็ผม
มาก็อยู่เต็นท์นี้เลย
มาเต็นท์นี้เต็นท์แรกเลยครับ
อยากให้ช่วยอะค่ะ
คิดว่าจะช่วย
อ๋อ
เพราะว่าผมก็เป็นลูกเพจของ
โอ้ พี่ลองไงผมเขาไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผมเข้าใจ ก็นั่นแหละเดี๋ยวคันนี้ผมซื้อเป็นกรณีพิเศษเพราะเงินมันจะเหลือไปประมาณ 7-8 พันได้
ดันให้เป็นหมื่น 15,000หมื่นนี้ได้ไหมคะ
ได้ไม่เป็นไรครับ เอามาให้ไป 210,000 เลยได้พี่ได้ไปต่ออย่างที่บอกผมช่วยจริงๆคันนี้ผมไม่ได้ซื้อรถแต่ผมเห็น
ขอบคุณนะคะ
สิ่งที่มันเราเข้าใจเพราะวันหนึ่งเขาทำงานได้เขาปกติแต่วันหนึ่งเขาป่วยแล้วมัน
มันมีสิทธิ์ที่จะหายเป็นปกติยากหน่อยนะคะ
จริงๆก่อนหน้าเขามีอาการอะไรไหมครับหรือว่าแข็งแรงปกติเลย
เขามีการไข้ปกติเขาก็ไปหาหมอครั้งหนึ่งแล้วที่เอกชนก็ไม่มีอะไรเขาก็ยังมีอาการแบบป่วยเหมือนเดิมซึ่งไม่คิดว่ามันจะเป็นมะเร็งอะค่ะเขาก็กลับไปตรวจไปอยู่ประมาณ2 รอบ 3 รอบถึงรู้ผลว่าตัวเองเป็นมะเร็งอะค่ะ
จริงๆอย่างนี้คนทั่วไปนี่มันจะมีสัญญาณหรือมันดูแลตัวเองยังไงหรือมันต้องเช็คอะไรไหมครับ
นี่ก็กลัวอยู่นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันไหนจะเกิดกับเราแต่อยู่ดีๆเขาก็เป็นขึ้นมาอย่างเงี้ย
ยังไงวันนี้ก็ช่วยพี่ได้ประมาณนี้เนาะ ก็ขอให้น้องเขาหายแล้วก็มาแข็งแรงดีกว่าเนาะผมว่าทุกอย่างมันก็มีโอกาสแหละครับพี่เนาะที่จะกลับมาได้นะโอเคครับพี่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับคันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าจริงๆเราไม่ได้ซื้อรถกอไมล์เลยนะครับเช็คกับพี่เฮียวเรียบร้อยแล้วครับว่าไมล์มันไม่ตรงจริงนะเรื่องไมล์มันเข้าล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
95,000 เนาะไม่ตรงนะครับก็ตอนนี้ไมล์มันแค่ประมาณ 80,000 กว่าแต่ว่าเคสนี้อยากให้คนที่จะซื้อคันนี้เหมือนกับได้ช่วยคนแล้วกันเนาะเพราะคันนี้จริงๆเราไม่ได้ซื้อรถครับเราแค่อยากช่วยพี่เขา ก็คันนี้เมื่อกี้บอกตรงๆนะซื้อมา201,000นะครับนะเดี๋ยวมีต่อภาษีให้ยางเดี๋ยวดูให้ว่ายังไงบ้างนะครับซึ่งเก็บรอบๆรวมอีกประมาณ 15,000นะทุกคนเนาะผมขายที่ 239,000 บาทนะขออันนี้ที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายจริงๆนะครับรับรองว่าราคานี้ได้ไปโอเคเนาะรถจริงๆก็สภาพถือว่าโอเคนะเอาว่าได้ช่วยคนแล้วกันใครเจอคันนี้ส่งได้นะครับที่เจมส์เลดออโต้ตอนนี้ผมเปิดช่องใหม่2ช่องนะช่องแรกชื่อช่องบอสเจมนะแล้วก็อีกช่องหนึ่งชื่อช่องบอสเจมทะเบียนเทพนะครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะ